กราบสวัสดีคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยเราก็จะมาสอนลง mod แบบ Infinity นะครับผม แบบ mod ที่เราไม่ต้องดาวน์โหลดมาเลยนะครับผม อ่าอย่างแรกเนี่ยไอ้นี่คือข้ามเลยนะ นี่ถ้าข้ามก็จะเป็นอย่างนี้ นี่ มันก็จะเป็นอย่างนี้นะเดี๋ยวขอลดเสียงก่อน หรือว่าไอ้เจ้าโคโรนา นี่ครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ นะอย่างแรกเนี่ย ให้เรานั้นน่ะกดออกจากเกมมานะครับ พอเรากดออกจากเกมเนี่ยให้เราเข้าไปในแอปนี้นะครับผมแอปนี้อันนี้ถ้าใครอยากดาวน์โหลดก็โหลดใน Play Store เลยก็ได้นะ พิมพ์คำว่าแอปวาดรูปนะเราก็จะเจอเลยนะให้เรากดเข้าไปในแอป ไม่ยอมไม่ต้องสงสัยว่าทำไมเป็นแนวนี้นะมันมันเป็นแนวอัตโนมัตินะนี่มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วให้เรานั้นกดสร้างนะกดสร้างไป แล้วกดตรงนี้ แล้วให้ท่านผู้ชมนั้น วาดรูปอะไรก็ได้นะเป็น ก็ได้เดี๋ยวผมจะวาดเป็นเออ อะไรดี อ่านะเดี๋ยวผมจะวาดเป็นอะไรบางอย่างนะนี่ นะ พอเราวาดเสร็จที่เราระบายสีนะ อ่ะ ให้ระบายสีนะอ่ะนี่ ระบายสี ดีไปเลยนะระบายสี ระบายสีให้มั่วๆเลยนะระบายสีมั่วๆก็ได้นะมันจะได้เป็นอะไรที่อุบาท นะอย่างนี้แล้วก็อย่างนี้นะ พอเราได้เสร็จให้เรากดตรงนี้นะเนี่ยกดตรงนี้ กดตรงนี้นะตรงนี้นะเนี่ยที่มันเป็นสีขาวเนี่ย กดตรงนี้ครับ แล้วก็ให้เรากันกดบันทึกอันนี้บันทึกเป็น พี เอ็น จี นะครับ กดเข้าไปนะ ตรงนี้นะครับตรงนี้สีเขียวตรงตรงนี้แหละกดเข้ามานะให้เรากดออกนะ กดออกให้เราเข้าไปที่รูปนะอันนี้ผมใช้รูป Oppo นะ Oppo กดมาตรงนี้นี่เราก็จะเจอนะ นี่อันนี้อันนี้เป็นของทหารนะอันนี้เรากดเข้าไป นะ เฮ้ยไม่ใช่นะนี่มันก็จะมีประมาณนี้ให้เรากดเข้าเกม กดเข้าเกมนะ เมื่อกี้ผมที่ผมแคสมันไม่ได้ปึเฮ้ยมันไม่ได้ปิดเน็ตดีกว่าที่ผมแคส เมื่อกี้มันบั๊กเฉยๆนะเมื่อกี้มันสองร้อยอะไรสักอย่างเอ้ยใช่สองวัน ให้เรากดเข้ามาตรงนี้นะเฮ้ยไม่ใช่ พี พี บี นะให้เรากดตรงนี้นะนี่ นี่สตัน เกอร์นะสตันเกอร์อะไรสักอย่างนี่ นี่ให้เรากดตรงนี้นะ รูปที่เราต้องการที่จะเอามาใส่ในเกมนี้นะ เอส อาร์ พี นั่นแหละ แล้วให้เราขยายลงนี่ มันจะเป็นอย่างนี้ขยายลงมานะ เอาขยายลงมานะครับ เอามาใส่หน้าสติ๊กแมนเลยนะครับ มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ถ้าใครอยากเซฟไม่ให้ตัวละครนี้หายครับ ให้เรากดตรงนี้แหละ ก็ตั้งชื่อมันนะ อ่ะ เดี๋ยวผมจะตั้งชื่อแบบมั่วๆดีกว่า อย่างนี้ก็แล้วนะครับ แล้วให้เรานั้น เป็นนะท่านผู้ชมให้เรากดบันทึกนะครับ นี่มันก็จะเป็นอย่างนี้นะ ให้เรากดไปอย่างนี้ ครับ ยืดมาตรงนี้นะ ยืดมาตรงที่สติ๊กแมนเรายืนก่อนนะครับ ยืดให้หมด แล้วก็เรากดโหลดนะ กดโหลดเข้าไป นี่นะครับ มันก็จะได้เป็นประมาณนี้ครับ คลิปนี้เนี่ยผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะ ถ้าใครอยากทำเนี่ย ก็สามารถไปโหลดแอปได้เลยนะ ถ้าใครที่สงสัยอย่าลืมคอมเมนต์มันด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ก่อนที่จะขอตัวลาเนี่ยทุกผู้ชมรู้ไหมว่าช่องผมนั้น ก่อนที่จะจบเนี่ยเราต้องกดไลค์แล้วก็กดแชร์ กดกระดิ่งจะได้ เออจะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe หรือว่ากดติดตามจะได้ติดตามผมไปตลอดนั่นเอง อ่ะก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยขอตัวลาไปก่อนนะบ๊ายบาย อย่าลืมคอมเมนต์กันเยอะๆนะครับผม มีเรื่องที่น่าสงสัยบอกผมด้วยนะ รีบๆบอกมาด้วยนะใน คอมเมนต์นะครับ บ๊ายบาย